กราบคารวะอาจารย์หมอดรเจเพชรค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องหมู่วิตีทุกท่านนะคะ กราบคารวะครูด้วยค่ะขอไป ค่ะชื่อประภัสสร ชาญชัยชูจิตนะคะชื่อเล่นจวงชื่อทางธรรมเพียรพิมพุทธค่ะ อายุห้าสิบเก้าปีเป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญสามนะคะ เอ่อ จริงๆที่ผ่านมาที่ผ่านมานี่จริงๆเรื่องเรื่องเยอะอะค่ะเรื่องคือเรื่องเยอะมากแต่ว่าวันนี้ก็อยากจะพูดเอ่ออยากจะมาพูดสภาวธรรมนะคะในเรื่องที่ที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของเชงเม้งค่ะเชงเม้งที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเพราะว่า อย่างโจเองก็เป็นลูกคนจีนที่เกิดในเมืองไทยแล้วแม่เองเนี่ยก็จะค่อนข้างยึดยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีที่แกปฏิบัติมาอยู่ใช่ไหมคะว่า เอ่อเชงเม้งก็ต้องไปไหว้ที่สุสานกัน แล้วทีนี้ปีนี้เนี่ย ที่ ที่หาดใหญ่อะค่ะโควิดค่อนข้างรุนแรง จนก็หาวิธีว่าเอ๊ะจะพูดกับแม่ยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือพี่ๆก็พยายามที่จะบอกแม่ว่าเราไหว้ที่บ้านได้ไหมไม่ต้องไปสุสานคืออันนั้นเนี่ยเราไม่ลืมว่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติการไปทำความสะอาดการอะไรเนี่ยเราเราดูแลแต่ขอว่าไม่ไปได้ไหมเพราะว่าเวลาไปใช่ไหมคะพี่นิดหน่อยคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งท่านนี่คือไก่เป็ดหนึ่งตัวนะคะเวลาที่จะต้องไปไปไหว้กันนะคะทีนี้จงที่บ้านเนี่ยทุกปีเนี่ยคือสิบตัวค่ะอย่างน้อยไก่สิบตัวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยจงก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะจงจะพูดยังไงกับแม่ที่จะแบบ ให้แม่ยอมรับได้ว่าเราไม่ต้องไปที่นั่นแต่เราไหว้ที่บ้านแต่ทุกอย่างจะเหมือนเดิมเพียงแต่เราไม่ต้องเอาตัวเราไปเสี่ยงกับโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยลองพูดกับแม่ว่า ปีนี้เนี่ย เออก็เป็นความโชคดีอีกอย่างนึงค่ะพอดีพี่สะใภ้กับหลานติดโควิด แต่เขาอยู่คนละบ้านกันนะคะพอพอจังหวะที่ว่าเชฟสองคนติดโควิดเนี่ยมันก็เป็นจังหวะของจวงใช่ไหมคะว่าคนที่จะต้องทำทุกอย่างเนี่ยจะเหลือจวงเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นจวงก็คิดว่าจวงมีมี power พอที่จะต่อรองกับแม่ได้แล้วก็เลยเอาพูดกับแม่เลยบอกว่า ปีนี้น่ะ ขอว่าไว้ที่บ้านได้ไหม พี่สะใภ้ก็ติดโควิดหลานก็ติดโควิดกว่าจวงจะไปถึงอ่ะคือวันที่เอ่อมันมันก็เย็นแล้วใช่ไหมคะจะเตรียมไม่ทันในเรื่องที่จะไปสุสานอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้แบบบกพร่องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกับแม่แล้วกำลังไม่มีก็กำลังหลักก็คือไปไม่ได้แล้วกักตัว แม่ก็นิ่งไปแป๊บหนึ่ง ได้แต่ต้องไว้วันที่ห้าแม่ก็เลยยื่นข้อเสนอมา เออโอเคจงก็รับข้อเสนอบอกโอเคได้แล้วก็เลยบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องกังวลว่า เราอาจจะไหว้น้อยจงจะทำให้สมเกียรติที่แม่ไหว้สิบตัวจะไม่ให้พร่องเลยแล้วก็บอกแม่อย่างนี้ไปใช่ไหมแม่ก็ ไม่พูดอะไรเออปกติแกก็รู้อยู่แล้วจงก็ต้องเอาของไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเออก็ทำให้แม่ทุกอย่างค่ะแล้ว ในใจก็คิดเลยค่ะคิดตลอดเวลาว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะไปลดเนื้อสัตว์เขาเพิ่มผักให้เขาเพิ่มเต้าหู้ให้เขาเพิ่มถั่วให้เขาอะไรเงี้ยคือก็เริ่มคิดแล้วว่าโอเคเมนูอาหารอยู่ในมือของเราเพราะฉะนั้นเราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้หมดเลยก็ก็ทำให้แม่ทำทุกอย่างทีนี้มันก็จะมีปัญหาอีกว่า พอจวงเป็นคนทำอาหารเนี่ยทุกคนกังวลเลยค่ะพี่น้อย <laughs> ทุกคนกังวลว่าต้องได้กินผักแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเพราะว่าตัวเราไม่กินไงคะใช่ไหมคะแต่แต่ด้วยความที่ว่าจวงได้จากแม่ข้อหนึ่งว่าแม่ยอมที่จะให้ไว้ที่บ้านแล้วจวงก็ไม่ไปไปแบบเหมือนกับ บังคับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคอยากกินอะไรทำให้ทำให้ทุกอย่างค่ะแต่เราก็ลดลงลดลงแล้วก็พยายามเอาเต้าหู้เอาผักเอาอะไรไปเสริมเสริมเสริมให้มันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เขาจำเป็นต้องกินค่ะเพราะจงเป็นคนทำอาหารคนเดียวทุกคนไม่ได้ทำเขาก็กินไปแล้วก็เออสังเกตก็ไม่เห็นเขาจะมีแบบรู้สึกว่าลำบากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคือคนแก่ก็ทำให้นิ่มลงถูกไหมคะให้ให้ผักเขานิ่มอะไรเงี้ยก็เห็นเขากินแล้วเขาก็ไม่ได้มีมีความรู้สึกว่าลำบากยากลำบากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพอ พอวันที่ไหว้จริงๆค่ะพี่หน่อยคือแบบเราก็พยายามขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออยากกินซาลาเปาไส้หมูไม่ห้ามค่ะสั่งเลยเต็มที่เต็มพิกัดแต่มีไส้หวานปนมา <laughs> มีไส้เผือกไส้ถั่วไส้อะไรก็แบบแซมแซมปนมาอะไรเงี้ยซึ่งแต่เดิมเนี่ยถ้าให้เขาซื้อเองเนี่ยมันจะเป็นไส้หมูหมดเลยแล้วก็พยายามปนปนปนมาอะไรอย่างเงี้ยเออแม่ก็มองแวบหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่าจัดให้เขาเต็มเลยค่ะเต็มถาดอะไรเงี้ยแกก็เลยมีความรู้สึกว่าเออไว้ที่บ้านก็ดีเนาะแบบของได้จัดเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาหารก็ร้อนๆพอไหว้เสร็จเนี่ยคือแม่เป็นคนที่ชอบแจกค่ะชอบเป็นคือชอบแจกเป็นชีวิตจิตใจพอทำเสร็จไหว้เสร็จปุ๊บ แกนั่งแจกเลยค่ะแกก็แจกแจกแจกไม่ต้องไปนึ่งใหม่ให้เสียเวลาอะไรเงี้ยแต่ที่บ้านนี่จะมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งคือ จะให้อาหารใครต้องอุ่นให้ร้อนก่อนให้เขาต้องไปถึงหมายถึงว่าคนรับพร้อมกินอันนี้คือแม่เราก็นี่คือจุดอ่อนของแม่ไงคะที่ทำให้จงแบบสามารถที่จะทำให้เปลี่ยนความคิดเขาที่จะมาไว้ที่บ้านแล้วเราก็ เอ่อคิดว่าตรงนี้จะเป็นวัฒนธรรมพี่ไหนคะไก่สิบตัวตอนนี้เหลือหนึ่งตัว เราก็ดีใจว่าโอ้อย่างน้อยยังก็ช่วยชีวิตไก่ได้ไปเก้าตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเออแล้วก็ แม่จะเป็นคนที่ไม่กินของไหว้แม่ไม่กิน เพราะฉะนั้น ปีนี้จงสั่งซื้อหมดเลยจงไม่ทำสักอย่างเลยค่ะจงบอกแม่ว่าทำไม่ไหวนะแม่คนเดียวทำไม่ไหวเดี๋ยวทำไปเดี๋ยวต้มไปเดี๋ยวไก่ไม่สุกเดี๋ยวบรรพบุรุษกินไปเดี๋ยวท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปตามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็บอกทำไม่ไหวนะแม่ขอสั่งก็ไปสั่งซื้อซื้อเสร็จปุ๊บก็ไปบอกที่ร้านบอกว่า สั่งไก่หนึ่งตัวแต่ขอไก่สับหนึ่งกล่องเล็กๆเพราะแม่ไม่กิน เราก็จะทำอย่างนี้ทั้งหมูทั้งเป็ดทั้งไก่คือใช้วิธีนี้เลยค่ะสั่งกล่องเล็กๆอีกกล่องหนึ่งให้แม่ได้ทานเพราะของไหว้นี่แม่ไม่ทานอยู่แล้วก็ก็ดูท่านจะ happy อะค่ะว่าเออเออวิธีนี้มันดีกว่านะดีกว่าที่พวกเราต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตื่นตั้งแต่ตีสองมาเตรียมอาหารแล้วก็ไปที่สุสานแล้วปัญหาใหญ่ตอนนี้คือเรื่องของโควิดหาดใหญ่นี่โควิดเยอะมากค่ะเราไม่รู้เลยว่าเดินมาสิบคนนี่แปดคนเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็พูดให้แม่ฟังเหมือนกันว่าแม่อายุเกือบเก้าสิบแล้วคิดดู ถ้าเราไปแล้วเราเอาเชื้อมาเนี่ยแม่จะเป็นยังไงแล้วคนที่ลำบากคือหนูนะแล้วหนูต้องนั่งเครื่องบินไปกลับไปกลับมาดูแม่อย่างเงี้ยไม่ไหวนะอะไรอย่างเงี้ยก็พูดกับแม่เออถึงเรื่องโควิดเรื่องอะไรแล้วก็เลยความรู้สึกว่า เออแม่ก็ก็เปลี่ยนได้เยอะขึ้นตรงนี้เราก็ก็เลยคิดว่า ต่อไปก็คงจะใช้วิธีนี้ค่ะเพราะอย่างน้อยที่สุด สิบชีวิตก็จะเหลือแค่ชีวิตเดียวที่เราไปทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็ ก็รู้สึกว่าดีแล้วก็ ดูแม่ก็จะเข้าใจเหตุผลเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะอันนี้สิ่งหนึ่งอ่ะจุงก็คิดว่ามันมาจากการที่ ตัวจงเองอะค่ะก็คือเราเรานิ่งกับกับเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์มากขึ้นแล้วเราก็จะไม่ เหมือนกับ ไม่ทำอะไรที่ตามใจตัวเราเพราะฉะนั้น เอ่อเจ้าคิดว่าอานิสงส์ตรงนี้เหมือนกันที่เออจะทำให้แม่เนี่ยสามารถที่จะกลับมาตรงนี้เห็นคุณค่าตรงนี้มากกว่าที่ว่าจะต้องไปแสดงความกตัญญูแค่สุสานจงก็บอกว่ามันไม่ใช่ถูกไหมคะตอนแม่มีชีวิตอยู่เนี่ยจงทำเต็มที่ให้แม่แต่เมื่อแม่ตายไปแล้วเนี่ยแม่ไม่รู้หรอกว่าลูกหลานคนไหนทำอะไรให้แม่บ้างเพราะฉะนั้นแม่เอาตรงนี้ดีกว่านะตรงที่แม่ยังอยู่เนี่ยแม่จะเห็นว่าลูกทำอะไรให้แม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้ค่ะพี่นิดหน่อย
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ขอยินดีกับชีวิตที่รอดนะคะ
อีกเก้าชีวิต
ค่ะ เอ่อลำดับต่อไปแม่อาจจะรับได้ก็ได้ถ้ามีคำอธิบายเพิ่มว่ายุคโควิดนี้นะเขาเอ่อ
ค่ะ
ผู้ที่ ไม่ได้ไม่รับประทานเนื้อสัตว์นะจะมีความความเสี่ยงความรุนแรงของโรคที่น้อยกว่าใช่ไหมคะแม่อาจจะเป็นห่วงบรรพบุรุษนะ <laughs> อาจจะอาจจะยอมก็ได้นะคะ ค่ะ
ก็ก็จริงๆแม่เป็นคนที่ไม่ยอมเรื่องพวกนี้เลยค่ะคือแม่คือเรื่องเดียวที่แม่ยึดคือเรื่องการ การไหว้เนี่ยค่ะพี่นิดหน่อย
ค่ะค่ะ
คือพี่ชายเคยเล่าให้ฟังว่าบอกแม่ว่าแม่ แม่ แม่ลดจำนวนของลงได้ไหมคือคือเขามองในเรื่องเศรษฐกิจว่าของมันแพงขึ้นอะไรขึ้นแล้วแล้วไหว้มาแล้วแจกอย่างเดียวค่ะพี่นิดหน่อยคือที่บ้านนี้เขาจะเหลือกินน้อยมากเพราะว่า พี่ชายเองก็ไม่กินสัตว์ปีกเขาเขารู้สึกเหมือนเขาเป็นเกาเขาจะไม่กินทีนี้มันก็จะเหมือนกับแม่คือให้ให้จนจนเขาเรียกว่าอะไรให้ให้มาตลอดทุกปีเหมือนไปไหว้สุสานใช่ไหมคะพี่หน่อยต่อให้ไก่กี่ตัวค่ะสุดท้ายเหลือเหลือที่บ้านก็แค่ตัวเดียวนะคะเพราะแม่จะให้จอดตลอดทางเลยค่ะเอาไปให้ญาติเอาไปให้คนกรีดยางเอาไปให้เอ่อป้าคนนั้นที่ที่แกอยู่บ้านคนเดียวเอาไปให้ลุงคนนี้ก็สุดท้ายเราก็เหลือไก่กลับบ้านแค่ตัวเดียวเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนวัฒนธรรมแบ่งปันนะคะ แต่ว่ามารูปแบบของความเชื่อความ
ค่ะ
เป็นหลักยึดมั่นของจิตวิญญาณที่วัฒนธรรมเหล่านี้นะเราเราเห็นเราเห็นการสืบต่อของการแบ่งปันด้วยนะคะ แต่แต่เพียงแค่แค่เรื่องของชนิดอาหารเท่านั้นแหละแต่ว่าชนิดอาหารก็ความที่เมื่อก่อนก็เชื่อกันอย่างนั้นใช่ไหมคะว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุด ท่านก็เชื่อท่านก็เชื่อแบบนั้นค่ะแต่แต่ดูท่านก็เปลี่ยนแล้วนะคะนี่ก็มีมีอานิสงส์ของการที่เราปฏิบัติอ่าแล้วเราก็
ใช่ค่ะ
คือโน้มน้าวท่านได้ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะยินดีที่เราได้และได้ขนาดนี้เลยค่ะอนุโมทนาค่ะพี่เจือง
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอโอกาสนะคะ ก็ มีสภาวะช่วงหนึ่งเหมือนกันค่ะที่กับการไหว้ และตอนนั้นเราเลิกกินเนื้อสัตว์แล้ว มันก็อยากจะให้แบบที่บ้านไม่ได้ไหว้อย่างนี้ค่ะปกติช่วงแรกต้องทำใจว่ากระจายรายได้เพราะว่าเราก็จะจ้างคนแถวบ้านต้มเป็ดต้มไก่เพราะนั้นเขาก็จะมีรายได้และสุดท้ายค่ะไก่แต่ละตัวแล้วก็แต่ละที่เนี่ยรู้เลยค่ะว่าบ้านไหนจะได้ไปซึ่งก็ไม่ใช่บ้านเรา <laughs> อันนั้นเป็นวิถี ซึ่งเราก็ต้องแบบโอ้เออก็ทำกุศลไปเนาะ แต่สุดท้ายอย่างของพี่จวงเองก็คือมีโควิดช่วยที่ทำให้ ความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า <laughs> ที่จะต้องเออว่าอย่างนั้นเนี่ยเปลี่ยนส่วนบ้านเฉงเนี่ยค่ะฝั่งปู่ย่าเนี่ยนะคะก็คือมีสุสานอยู่ที่วัดแถวบ้าน แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยทางวัดจะขอที่คืน นั่นคือเปลี่ยนวิถีเลยนะคะคือจากที่แบบฝังเลือกที่ที่ดีที่สุดแล้วฝังแล้วอยู่วันหนึ่งเนี่ยคุณไปจัดการเผาซะนะเพราะเราจะเอาที่นี้ไปทำอย่างอื่น มันไม่มีทางเลือกของ ของคนในคนที่เชื่อเรื่องนี้ค่ะของญาติพี่น้องที่เชื่อนะมันมีเหตุการณ์ค่ะวันหนึ่งเนี่ยคือถ้าเราทำใจได้นะคะแล้วก็รอไปค่ะไอเหตุการณ์ที่คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยโอ้เราก็คงจะต้องใช้วิธีการไหว้เจ้าอย่างเงี้ยไปตลอดจนกว่าเพราะญาติพี่น้องเราเนี่ยก็ยังไม่ได้อายุเยอะใช่ไหมคะรุ่นรุ่นป้าเราก็ยังมีความเชื่ออย่างแรงกล้าอยู่อะค่ะแต่พอมีโจทย์เหตุการณ์ภายนอกมาเนี่ยมันต้องทำใจอะทุกคนก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ก็คิดอยู่ว่าเนี่ยแหละค่ะก็คือจะแบ่งปันว่าบางท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้อยู่นะคะเราก็ได้แต่ทำดีเรื่อยไปค่ะวันหนึ่งอาจจะมีเหตุการณ์ที่ก็คงไม่มีใครคิดว่าจะมีโควิดมาตอบโจทย์นี้ให้เราอะค่ะก็เหมือนกันค่ะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าจะออกมารูปแบบไหน ค่ะ สิ่งที่เราทำได้ใจไร้ทุกข์นะตอนนั้น
ค่ะอนุโมทนาค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่พี่จุกนะคะ พี่จุกสุรินาถเชิญค่ะ
ค่ะ